นนท์เลี้ยงเลี้ยงปลาไหม นนท์เลี้ยงปลาไหมนนท์ จะเลี้ยงปลาไหม
ปลา
ถ้าไม่งั้นซื้อของเฮียเมฆก่อนนะ
ไหนมีตรงไหนอ๋อมีข้างใน มีข้างในอีกเอาป้าอาหารปลาเอาไหม เอาไหม เอาใช่ปะเออเอาหยิบไปเดี๋ยวมาม่าจ่ายตังค์
จะเท
เทไหน ถ้าจะเทเลยไม่ต้อง
มาตก
ถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องให้อาหารปลาเลย
หรือว่าค่อยๆหยิบ ค่อยๆหยิบ
ก็มัน อ่ะค่อยๆไอ้นี่มามาทางนี้ก็ได้ มาขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้ มานี่มา อ๋อมันติดไอ้นี่นี่หว่าติดต้นไม้
เมฆเมฆต้องโยนไปไกลๆดิมันติดหิน มันหล่นตรงนี้เต็มเลยเนี่ย อุ้ย
อ่ามันติดก้อนหินนี่ ติดเคลียร์ให้อยู่
นนท์ นนท์ขึ้นไปเหยียบบนก้อนหินได้ไหมลูก เดี๋ยวมาม่าช่วยจับ
ไม่มันมันน่าจะโดนเพื่อนแกล้ง มันถ่ายมันถ่าย
ไม่นนนนใส่มือแล้วก็ฟุบลงไปอย่างเงี้ย
เขาไม่อยากเปื้อนมือ
เขาไม่อยากเปื้อนมือ เขามีที่ล้างไม่เอาถุงมาทิ้งไว้ตรงนี้
อ่ะกูตีขยับดิ เตะขยับดิ นนท์ยืนได้ไหม
มาตรงที่มันเป็นน้ำบอกมีที่ที่มันแบบ
นี่นี่ยืนยืนก้อนหินยืนก้อนหินแล้วก็เทอ่ะเดี๋ยวมาม่าช่วยจับ
ใช่
ลงก้อนหินไหนไม่เอาลงก้อนหินสิปลาก็ไม่ได้กินสิ
โอ้นี่พันจักรพรรดิ
ถ้าไม่งั้นก็ใส่มือแล้วก็โยน เออใส่มือแล้วก็โยนแล้วก็ไปล้างมือ หืม
อ่ะป่ะ
เอาไง ก็นี่ไงมัน
เอาเขาไปรอกันที่รถหมดแล้วลูก
ถึงไงลูกมาม่าถึงบอกว่าถ้านนท์ไม่อยากเปื้อนมือนนท์ไปยืนบนนี้ไหมเดี๋ยวมาม่าจับข้างนึง
ป้าป้าลง
เออ เอออย่างนั้นแหละ
โอเค
ตรงนี้มันมันก็อร่อยนะ
เบาๆช้าโอ้โหยังไม่ทันถ่ายรูปเลยนนท์เอ้ย
ต่อไปเถอะ
ชะลออะไรล่ะหมดถุงแล้ว เอาไปเอาถุงไปทิ้งนั่นไป โอ้ยมีนกแก้วด้วย เอาไปไปเดิน ไปเดินเดินเดินไปกับอากงไป ไปไหน นี่ข้างล่างนี่ ระวังระวังเดินระวัง นนท์รออากงด้วย ไปเฮีย นนท์ครับมาทางนี้ลูก นนท์ มีเป็นนก ขยับขาขยับตัวเข้าไปเลยปะ เบาๆอากงเดี๋ยวมันชนจักรยานเขา นนท์ อ่ะป้าไปถ่ายอย่างอื่นก็ได้ไป ตรงนี้มีอะไรบ้างมีกระต่าย
อืม
มีเฮ้ยมีเป็ดมีเป็ด เป็ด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 
แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพอได้น้ำแล้วเดี๋ยวโทรเรียกหน่อยนะจะไปเอาแล้วอาจจะมานั่งข้างล่างข้างล่างมันเย็นกว่าในห้องนั้นนะเพราะข้างนอกแดดมันร้อนอ่ะ ระวัง
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้มีส่วนต้องเปิด เพราะว่าส่วนเรามันไม่มีคน อย่างเนี้ยมีโต๊ะมันมีการมาสั่ง
ให้อากงผักให้